สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ หนูมาปลูกต้นเล็บคุดผักชีค่ะ ชำหนูชำค่ะนี่หนูกำลังชำคือต้นมันไม่สวยหนูก็เลยตัดขึ้นมาแล้วก็ชำใหม่เลยค่ะทำใส่ดินธรรมดานี่แหละค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เขาจะเกิดดีไหมเดี๋ยวหนูอัปเดตให้ดูทีหลังค่ะว่าเขาจะติดไหม นี่ค่ะหนูก็ชำธรรมดาเลยเห็นไหมคะ เห็นเงาเขาไหมนี่ ชำธรรมดาเลยแล้วก็กระถางนี้จะเป็น ต้นลูกๆเขาค่ะหนูก็ชำเหมือนกัน แล้วก็มาดูบอนสีกันค่ะ เพิ่งปลูกเสร็จค่ะตอนนี้ก็ดึกแล้วก็ เลยพามาส่องดูบอนสีค่ะนี่ อันนี้เป็นสาวน้อยปะแป้งค่ะต้นนี้ สาวน้อยปะแป้ง อันนี้หนูฝังหัวนะคะปลูกหัวดูค่ะ ดูดอกเขา กำลังจะบานเลยค่ะสองต้นอันนี้เป็นสาวน้อยปะแป้งที่ปลูกด้วยหัวค่ะหนูก็ฝังไว้เก็บจากปีที่แล้วค่ะหนูก็เอาขึ้นมาพักไว้แล้วก็ เอามาลงตอนหน้าฝนค่ะเขาได้ฝนเขาก็แตกสวยเลยค่ะนี่ ส่วนต้นนี้คือปาเต๊ะค่ะ ปาเต๊ะ ใช่ไหมวะน่าจะใช่มั้งคะเนี่ย สาวน้อยปะแป้งลักษณะใบ จะมีสีเขียวเป็นบอนใบไทยค่ะสีเขียว พื้นใบเขียวแล้วก็ก้านเขียวค่ะ ก้านเขียว มีจุด ตรงใบ เห็นไหมคะ ใบมีจุดขาวแดง ทั่วไปค่ะนี่ แล้วปาเต๊ะ ก้านใบเขียวเหมือนกันค่ะ นี่ก้านใบปาเต๊ะเขียว อันนี้ก็เป็นบอนฝังหัวค่ะหนูก็ฝังหัวรวมกันเลยนี่เห็นไหมคะ เขาก็ขึ้นมาสวย ต้นนี้จะเป็น ช้างเผือกใบบัวค่ะหนูลืมเอามาฝังไว้ด้วยกัน เรามาดูลักษณะใบของปาเต๊ะค่ะ นี่ค่ะปาเต๊ะ ลักษณะใบกระดูกใบสีขาวค่ะสีขาวมีชมพูและเลือดตรงกลางนิดหน่อย แล้วก็ พื้นใบเป็นสีเขียว แล้วก็มี เม็ดจุดสีชมพูทั่วใบค่ะนี่ ใบนี้ใบใหญ่มากนะคะดูใบใหญ่มาก มือหนูใหญ่แล้วนะคะใบนี้ยังใหญ่กว่ามือหนูอีก นี่ สวยเหมือนกันค่ะ อันนี้ น่าจะเป็นบอนภาคใต้ไหมคะ อันนี้ก็ฝังหัว ไม่ใช่ฝังหัวดิเพาะจากหัวหัวเขาใหญ่มากเลยค่ะแล้วเขาก็มีหน่อ นี่ สวยมากค่ะ เขาโดนฝน แล้วก็จะพามาดู อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นหัวของต้นรางเงินค่ะ รางเงินหรือว่านสี่ทิศเดี๋ยวหนูจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ นี่ค่ะหนูเก็บหัวเขาไว้ ว่าจะขายค่ะ ขายหัวละ เท่าไหร่ดี ถ้าเป็นหัวใหญ่แบบนี้หนูขอขายหัวละ10 บาทนะคะ หัวใหญ่แบบนี้ ดอกก็สวยมากค่ะ สีชมพู แต่ถ้าเป็นหัวเล็กแบบนี้จะขายไปหัวละ5 บาทแบบนี้ค่ะ หัวละ5หัวละ5แต่ถ้าหัวใหญ่แบบประมาณนี้ก็หัวละ10ค่ะเนี่ย ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะนี่หนูเก็บไว้เยอะเลย เอาไปฝังดินแล้วก็ ฝังดินแล้วปลูก เขาก็จะแทงใบขึ้นมาใหม่ค่ะ สวยมาก ค่ะ ก็ยังไงก็ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ แล้วก็ กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ มิ้นเป็นกำลังใจให้ได้นะคะ ดูค่ะ ความสวย ค่ะ ขอบคุณค่ะ